สวัสดีครับเพื่อนๆมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาเสนอเคล็ดลับอะไร สักอย่าง นะครับเนาะ จริงๆก็ เรื่องปลานี่แหละนะครับ ปลาของเรามัน คือ เวลาเราไปซื้อปลาเนาะ ผมจะบอกเคล็ดลับอะไรสักอย่างเนาะ การซื้อปลาเนี่ยอย่างปลาสลิดเราเนี่ยแม่ค้าเขาก็บอก อุ้ย กล้องมัว ขออภัยด้วยครับพี่น้องกล้องผมมันไม่ค่อยดีนะ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่อง อ้ายแมนV2 channel ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจริงๆก็น้องเก่านั่นแหละครับแต่โดน แฮ็กเอาช่องไปเนาะ ตอนนั้นคนติดตามก็ประมาณ800-900 เวลาก็ 3,000 กว่าชั่วโมงแล้วโดนแฮ็กไปเรียบร้อยครับ ก็น่าเสียดายอยู่แต่ก็ทำไงนะมันผ่านไปแล้วครับนี่ก็สร้างช่องใหม่ครับฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับการซื้อปลาสลิดกันนะครับ ปลาสลิดบางทีมันขายข้างทางเนี่ยแม่ค้าก็บอกปลาสลิดสลิดสลิด หรือว่าตามตลาดนัดเนี่ยครับเนี่ย มันก็มีทั้งสลิดและไม่สลิดนะครับ บางบ่อก็สลิดบางบ่อก็ไม่สลิดนะครับ เป็นธรรมดาเนาะการค้าการขายอาจจะมีหลอกกันบ้างจริงบ้างหลอกมั่งครับ บางครั้งลูกค้าก็พูดจริงก็ไม่เชื่อเนาะเราก็โทษใครไม่ได้แต่เรามีความรู้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เรามาดูปลาสลิดกัน ว่ามันจะเป็นสลิดยังไงนะครับ เนี่ยพี่น้องสังเกตเห็นไหม ตัวมันก็คล้ายกันหมดเลยนะครับเนี่ย คล้ายๆกันเลย ก็ปลาสลิดนั่นแหละเขาก็ว่าปลาสลิดหมด นะครับ แต่มันจะมีที่เราจะแยกดูได้นะ นี่ตัวนี้สลิดไม่จริงครับเนี่ย สลิดเทียมๆนะครับเนี่ยขี้ข้างลาย เลยเนี่ยครับลายเป็นเสือเลยเนี่ย อันนี้สลิดไม่จริงนะครับพี่น้อง อันนี้สลิดจริงครับนี่ สลิดจริงจะมันกว่านะเวลาเรากินมันจะอร่อยกว่ากัน ยิ่งถ้าตัวแบนๆแล้วตัวมันจะกลมหน่อยนะ อันนั้นสลิดแท้ๆเลยครับ ตัวมันจะแบนมันจะไม่ออกแนวแบบ สันหนา แล้วก็จะมีร่องตรงเนี้ยเนี่ยแถบเนี้ยเนี่ยครับ อันนั้นสลิดแท้เลยนะครับ ถ้าร่องตรงนี้ลึกๆลงไปนี่อันนี้โอ้แน่นอนเลยนะเนี่ย แต่นี่ก็ยังถือว่ายังไม่สลิดจริงนะครับ สลิดแค่พอได้ราคาเนาะ ถ้าเป็นคนก็สลิดพอได้ราคาได้ค่าสินสอดแพงๆหน่อยนะครับ แต่นี่เป็นปลาก็ถือว่าได้ราคาอยู่นะครับ ปลาพ่อเปรียบเทียบกับปลาอย่างอื่นราคาปลาสลิดนี่ก็ จะแพงกว่าเขาเพราะปลาอื่นไม่สลิดไง <laughs> จริงไหมครับเพื่อนๆพอมันไม่ว่าแต่คนแต่ปลาเนาะถ้าใครสลิดเนี่ยมันน่าจะได้ราคาดีกว่า นี่พูดเล่นนะครับไม่ได้เหน็บได้แนมใคร ไอ้ตัวนี้มันจะข้างลายนะครับเนี่ยสลิดไม่จริงครับเนี่ย ที่บ้านผมเรียกปลากระชันครับเนี่ยปลากระชัน ปลากระชันนี่ก็คล้ายกันนั่นแหละครับกินก็คล้ายกันแต่ว่ามันไม่มัน ความมันของในเนื้อปลามันไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นรุ่นๆพวกนี้ที่เป็นปลาสลิด เกือบจะจริงเนี่ยอันนี้จะมันกว่าครับอร่อยกว่า นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้บ้างเนาะไม่มากก็น้อยแล้วครับ ปลาสลิดกับปลาไม่สลิดโอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่จะได้เจอกันอีกนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะการไม่กดกระดิ่งเราจะไม่เจอกันอีกนะครับแค่ติดตามเฉยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ